กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในวงการมวยที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้สำหรับเหตุการณ์ของโจณัฐวุฒินักมวยไทยสังกัดวันวัย 35 ปีที่ออกมาพูดเปิดใจถึงประเด็นที่เจ้าตัวไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการกระทำของบริษัท UPR Vision Entertainment ที่มีอองตวนปินโตอดีตนักมวยคนดังเป็นกรรมการบริหารในกรณีที่ตัวเขาไม่ได้รับค่าตัวจากการรับงานตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญาจนกลายเป็นประเด็นดราม่านี้ขึ้นก่อนหน้านี้ทางโจณัฐวุฒิก็ได้เซ็นสัญญาเข้าไปเป็นหนึ่งในนักมวยในความดูแลของบริษัท UPR โดยเซ็นสัญญากันหลังจบไฟท์ที่โจณัฐวุฒิพบกับตะวันฉายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเรื่องราวความขัดแย้งจนเป็นเหตุให้ต้องยกเลิกสัญญากันไปจากนั้นพ่อเลี้ยงของเจเจ้าของวนาสุวรรณฟาร์มผู้ว่าจ้างไปเจอกับโจณัฐวุฒิพร้อมเผยว่างานที่จ้างถ่ายแบบพรีเซนเตอร์มีค่าตัว 200,000 บาทแต่ทางบริษัทแจ้งว่าได้รับค่าตัวเพียงแค่ 75,000 บาทก็เท่านั้นซึ่งสุดท้ายโจณัฐวุฒิกลับไปรับเงินเพิ่มแค่ 50,000 บาทหลังโดนหักเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว 30% ซึ่งที่จริงค่าจ้างอยู่ที่ 200,000 โจต้องได้รับเงิน 140,000 บาทแน่นอนว่างานนี้ทั้งตัวคนจ้างงานและโจณัฐวุฒิก็เผยว่ามีหลักฐานครบถ้วนไปออกรายการโหนกระแสเพื่อหาความจริงกันได้ต่อมาบริษัท UPR ออกมาชี้แจงหลังโดนกระแสโจมตีอย่างหนักบนโลกออนไลน์ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาทางบริษัท UPR ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดยเนื้อหาใจความสรุปว่าประเด็นการขายเสื้อ UPR X โจณัฐวุฒิบริษัท UPR ระบุตามสัญญาเกี่ยวกับการขายเสื้อระหว่างบริษัทและโจณัฐวุฒินั้นได้หมดอายุก่อนวันที่โจจะโพสต์ประกาศยุติสัญญาส่วนเรื่องที่โจโพสต์พบว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับแคมเปญขายเสื้อนี้ทางบริษัท UPR ขอชี้แจงว่าเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดเกี่ยวกับการนับสต็อกสินค้าทำให้โจได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องทางทนายของบริษัทติดต่อกับโจเพื่อชี้แจงเรื่องนี้โดยตรงแต่สุดท้ายไม่สามารถสื่อสารและแก้ปัญหากันได้บริษัทได้เสนอให้โจหาทนายเพื่อมาร่วมเจรจาและตรวจสอบสต็อกสินค้าแต่โจก็ไม่ให้ความร่วมมือขอชี้แจงว่าบริษัทได้ทำการจ่ายเงินเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วส่วนประเด็นเรื่องค่าตัวน้องควายของบริษัท UPR ขอชี้แจงว่าบริษัทได้ตกลงค่าจ้างกับผู้จัดการของโจณัฐวุฒิเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะรับงานซึ่งสาเหตุที่โจได้ค่าตัว 50,000 บาททางบริษัทชี้แจงว่าเกิดจากบริษัทต้องหักค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานทั้งหมดเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นไปตามมาตรฐานที่ตั้งกันไว้โดยที่สัญญาดังกล่าวเป็นสัญญาระหว่างลูกค้าและบริษัท UPR Vision Entertainment โดยตรงไม่ได้ทำกับโจณัฐวุฒิแต่อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามแล้วบริษัทก็ได้ตรวจสอบและชำระเงินส่วนต่างทั้งหมดให้กับโจเรียบร้อยจนล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 25 ตุลาคมโจณัฐวุฒินักชกวัย 35 ปีคนดังก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกับพ่อเลี้ยงเจวนาสุวรรณฟาร์มพูดหลากหลายประเด็นโดยกำปั้นหนุ่มชาวนครราชสีมาอธิบายเรื่องของค่าตอบแทนคอลเลกชันเสื้อที่ทำด้วยกันโดยอีกฝ่ายแจ้งว่ายอดจำหน่ายเสื้อไม่ตรงกันในแต่ละครั้งทำให้รู้สึกมีความไม่ชอบมาพากลขณะเดียวกันเรื่องของน้องควายทางพ่อเลี้ยงเจก็ยืนยันว่าสัญญาที่จ้างโจณัฐวุฒิมาถ่ายแบบนั้นได้ยื่นให้กับบริษัท UPR เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาทแต่บริษัทกลับมาบอกว่าเจ้าของงานให้ค่าตัว 75,000 บาทโดนหักออกไป 30% แล้วทำไมเงินถึงมือแค่ 50,000 บาทและเมื่อวันพุธที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาทางบริษัท UPR ก็มีการโอนเงินส่วนต่างทั้งค่าเสื้อที่ติดอยู่รวมถึงค่าจ้างส่วนที่เหลือจากการถ่ายแบบที่อีกฝ่ายอ้างว่าเงินส่วนนั้นแบ่งเป็นค่าดำเนินการไปแล้ว 100,000 กว่าบาทซึ่งโจณัฐวุฒิยิ่งคำถามว่าถ้าเรื่องไม่แดงขึ้นมาอีกฝ่ายจะเคลียร์เงินให้ตนไหมและถ้าที่ผ่านมาอ้างว่าตัวเองไม่ได้โกงจริงๆจะโอนเงินส่วนที่เหลือให้ตนทำไมยังมีอีกหนึ่งงานของ SK การเกษตรที่ว่าจ้างโจไปทำ TikTok ให้เงินจำนวน 40,000 บาทแต่ทางบริษัท UPR แจ้งกับทีมงานของตนว่าค่าตัวที่ได้รับอยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นโดยทางบริษัท UPR ก็เพิ่งจะเคลียร์ส่วนต่างที่เหลือมาให้เมื่อไม่กี่วันนี้เองซึ่งตัวของโจเองก็สงสัยว่าถ้าเรื่องนี้ไม่แดงขึ้นมาเงินส่วนต่างจากทุกๆงานนั้นจะได้ครบตามจำนวนแบบนี้หรือไม่เพราะที่ผ่านมาอีกฝ่ายเงียบมาโดยตลอดด้านพ่อเลี้ยงเจบอกว่าเรื่องงานน้องควายก็เมืองเพชรการถ่ายแบบทางตนยืนยันว่าทำสัญญาเพราะอยากได้ตัวของโจณัฐวุฒิมาเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งทางบริษัท UPR เรียกไป 200,000 ตนก็ยินดีจ่ายและต้องการจะจ่ายให้โจไม่ได้จ่ายให้บริษัท UPR ซึ่งมีความน่าสงสัยว่าทางบริษัทอ้างว่าได้มีการตกลงค่าตัวกับโจแล้วนั้นทางบริษัท UPR ได้บอกหรือไม่ว่าผู้ว่าจ้างให้เงินมา 200,000 หรือบอกกับโจเพียงอย่างเดียวว่าจ้าง 75,000 ถูกหักภาษีออกไปอีกเหลือแค่ 50,000 นอกจากนี้ UPR ยังอ้างอีกว่าจำนวนเงิน 200,000 นั้นถูกหักค่าดำเนินการต่างๆซึ่งมีส่วนต่างมากถึง 125,000 บาทแต่ทางผู้จ้างยังมีความสงสัยว่าคิดค่าดำเนินการอะไรบ้างถึงได้แพงกันขนาดนั้นโดยการทำงานปกติการเดินทางไปถ่ายทำ2สถานที่ก็คือค่ายมวยเจริญทองและวนาสุวรรณฟาร์มอย่างไรก็ตามพ่อเลี้ยงเจบอกว่าในวันถ่ายทำ UPR แทบไม่ได้เตรียมการอะไรเลยแม้แต่น้อยทั้งที่เอาส่วนแบ่งไปมากถึง 125,000 บาทมีแค่รถตู้เบนซ์1คันที่พาโจณัฐวุฒิเดินทางมาและทีมงานสตาฟเพียงแค่2คนแม้แต่เครื่องดื่มอาหารสิ่งต่างๆทางวนาสุวรรณฟาร์มก็จัดหาให้หมดจึงเป็นสิ่งที่น่าสงสัยว่าค่าดำเนินการแสนกว่าบาทนั้นเยอะเกินไปหรือเปล่าที่สุดแล้วโจณัฐวุฒิขอเป็นตัวแทนนักมวยฝากไปถึงเอเย่นตัวแทนหรือค่ายช่วยให้ความกระจ่างต่อนักมวยในสังกัดเพราะในความเป็นจริงคือนักมวยจะรู้ว่าได้เงินเท่าไหร่ก็ต่อเมื่อมีการโอนเข้าบัญชีน้อยคนที่จะรู้ว่ายอดเงินจริงๆตัวเลขมากน้อยแค่ไหนเขาเลยอยากเอาเคสที่มีปัญหากับ UPR มาเป็นตัวอย่าง